เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักค่ะสำหรับหนุ่มแพทริคปวริศค่ะ หรือว่าแพทริค SPD ค่ะ หนุ่มคู่จิ้นของเบสคำสิงห์ค่ะ ที่ตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้ปิดฉากคู่จิ้นไปเพียงแค่ สาม เดือนค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหนุ่มแพทริคนั้นมีฉายาเป็นลูกเจ้าสัวค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ใช่ลูกเจ้าสัวนะคะ เพียงว่าคุณพ่อนั้นทำธุรกิจรองเท้าแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดบ้านของหนุ่มแพทริคกัน และต้องบอกว่าไม่เพียงแค่บ้านเท่านั้นนะคะที่หรู เพราะว่าเจ้าตัวก็ยังมีคลังรถหรูที่แบบบอกเลยว่าแต่ละคันไม่ธรรมดาค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมจากข่าวนี้กันเลยค่ะ
เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะสำหรับหนุ่มหล่อคนนี้ค่ะ อย่างแพทริคปวริศหรือว่าแพทริค SPD ค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าโปรไฟล์นั้นไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นเป็นลูกเจ้าของโรงงานทำรองเท้าค่ะ ส่งออกไปต่างประเทศด้วย ต้องบอกเลยว่าอลังการมากๆค่ะ โดยทางด้านหนุ่มแพทริค SPD นะคะ ที่หลายๆคนยกฉายานามให้กับเขาว่าเป็นแพทริคลูกเจ้าสัวค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเจ้าตัวก็ออกมาบอกว่าไม่ใช่ลูกเจ้าสัวแต่อย่างใดนะคะ เพียงเป็นการที่ทางด้านเพื่อนๆแซวแล้วก็ตั้งมันขึ้นมาเรียกกันเล่นๆค่ะ แต่ว่าทำให้คนติดปากแล้วก็เอาไปเขียนเป็นข่าวค่ะ เลยได้ฉายาดังกล่าวมาค่ะ ซึ่ง แพทริค SPD นะคะ จริงๆแล้วเจ้าตัวก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองค่ะ ก็มีชื่อว่า Patrick the One You Know ค่ะ ซึ่งทางด้านหนุ่ม แพทริค ก็สนิทกับ Spike SPD ค่ะ แล้วก็ คิว เท Oppa และในวันนี้นะคะ ทางเราจะพาไปชมบ้านของหนุ่ม แพทริค SPD กันค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาตั้งแต่โรงจอดรถค่ะ อลังการมากๆ แล้วก็ต้องบอกเลยว่ารถทุกคันของเจ้าตัวนั้นก็เป็นสีดำอีกด้วยค่ะ และไม่เพียงเท่านั้นค่ะ เพราะว่าพอเข้าไปในบ้านของหนุ่มแพทริคนะคะ ก็จะเห็นห้องรับแขกที่ต้องบอกว่าหรูหราและก็ใหญ่สุดๆค่ะ แถมยังมีห้องใต้ดินค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีห้องเล่นเกมค่ะ หรือว่าห้องดูหนัง แล้วก็ห้องออกกำลังกายค่ะ แต่ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านหนุ่มแพทริค SPD เลยก็คือห้องน้ำค่ะ ที่ต้องบอกว่าหรูหราอลังการสุดๆค่ะ เพราะว่าด้านในมีทั้งโซฟาแล้วก็ทีวีอยู่ในนั้นด้วยค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหนุ่มแพทริคนั้นไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ถึงแม้เจ้าตัวจะบอกว่าไม่ได้ฉายาลูกเจ้าสัว แต่ก็ระดับน้องๆเจ้าสัวเลยก็ว่าได้ค่ะ